สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเบื้องหลังอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยที่ตรงเชิงดอยสุเทพเชียงใหม่นี่เองครับ
ค่ะ เคยดูกันมาบ้างแล้วนะคะ
ใช่ครับ คือครูบาศรีวิชัยเนี่ยท่านเป็นที่รู้จักในฐานะตนบุญแห่งล้านนา บทบาทท่านก็เยอะนะครับ ทั้งเรื่องการเมืองช่วง การรวมล้านนากับสยาม
แล้วก็ที่เด่นมากๆเลยก็คือเรื่องบูรณะวัดวาอารามต่างๆ เยอะมากนะคะ น่าจะ 60-70 แห่งทั่วภาคเหนือเลย
แล้วก็ผลงานชิ้นเอกเลย คือการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพใช่ไหมครับ ตั้ง 22 กิโลเมตร
ใช่ค่ะ ที่น่าทึ่งคือใช้เวลาแค่ประมาณ 5 เดือนกับ 22 วันเองนะคะ คือแบบว่าด้วยแรงศรัทธาจริง
ครับ ถนนศรีวิชัยในปัจจุบันนี้เอง แต่พอท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย การสร้างอนุสาวรีย์ก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว มันมีเรื่องตำนานเข้ามาเกี่ยวด้วย
ๆ อือหือ ใช่ค่ะ มีเรื่องอมตะวาจาที่ดังมากๆเลย
ครับ เรื่องนี้มันเริ่มมาจากตอนที่ท่านสร้างถนนนี่แหละครับ ช่วงปี 2477 ถึง 2478 ท่านโดนสิ่งที่เรียกว่าอธิกรณ์
ก็คือเหมือนโดนตั้งข้อกล่าวหาจากคณะสงฆ์ส่วนกลาง แล้วก็ที่เชียงใหม่เองด้วย ข้อหาหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือเรื่องที่ท่านไปบวชให้ชาวเขาที่เรียกว่าน้ำปี
ครับ ซึ่งตอนนั้นอาจจะมองว่าเอ๊ะมันขัดกับระเบียบหรือเปล่า ก็เลยทำให้ท่านต้องไปจำพรรษาที่กรุงเทพที่วัดเบญจมาบพิตรอยู่ปีหนึ่ง
เหมือนไปปรับทัศนคติทำนองนั้นนะคะ
แล้วช่วงที่อยู่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ ที่หลวงศรีประกาศไปเยี่ยม แล้วก็อยากให้ท่านกลับมาสร้างถนนต่อให้เสร็จ
แต่ครูบาท่านก็ตามบันทึกของหลวงศรีประกาศนะคะ ท่านบอกไว้ว่า หากน้ำแม่ปิงไม่ไหลย้อนขึ้นเหนือ จะไม่ไปเหยียบแผ่นดินเชียงใหม่อีก
โห เป็นคำพูดที่เด็ดขาดมาก แล้วท่านก็ไม่ได้กลับไปเชียงใหม่อีกเลยจริง ๆ นะครับ หลังพ้นผิด
ใช่ค่ะ ตำนานมันก็เลยผูกเรื่องต่อว่า พอปั้นอนุสาวรีย์เสร็จแล้วเนี่ย น่าจะก่อนปี 2500 นะคะ ก็เอาไปตั้งที่เชียงใหม่ไม่ได้
เพราะติดคำพูดนั้น
ค่ะ เพราะติดอมตะวาจานั่นแหละ จนกระทั่ง ตำนานว่าไว้นะคะว่าเป็นวันที่ 17 พฤษภาคม 2507
อ๋อ วันเปิดเขื่อนภูมิพลพอดี
ใช่ค่ะ พอน้ำในแม่ปิงมัน ไหลย้อนขึ้นเหนือจริง ๆ ตามเงื่อนไขนั้นเป๊ะ อนุสาวรีย์ก็เลยเอาไปประดิษฐานได้สำเร็จ เหมือนกับว่าอาถรรพ์มันคลี่คลายแล้ว
ฟังดูเป็นเรื่องเล่าที่แบบโห ลงตัวมากๆเลยนะครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงล่ะครับ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
นี่แหละค่ะคือจุดที่น่าสนใจ เพราะว่าเอกสารราชการจริงๆเนี่ยบันทึกไว้ต่างออกไปเลยค่ะ
ต่างยังไงครับ
คืออนุสาวรีย์เนี่ยสร้างเสร็จจริง ๆ ตั้งแต่ปี 2506 แล้วค่ะ แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชกันไปแล้วด้วยในวันที่ 8 มิถุนายน 2506
อ้าว คนละปีเลยนี่ครับ ไม่ใช่ 2507 แล้วก็ไม่ใช่วันที่ 17 พฤษภาคมด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับวันเปิดเขื่อนภูมิพลโดยตรงเลยตามหลักฐานราชการ
อ้าว และที่มันล่าช้าไปหลายปีจนคนเอาไปผูกกับตำนานได้เนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ หรือว่ามีเรื่องลึกลับจริง
เอาจริง ๆนะคะ ความจริงอาจจะธรรมดากว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ปัญหาหลักๆ เลยคือเรื่องงบประมาณค่ะ
ๆ อ๋อ เรื่องเงินเงินทองทองนี้เอง
ค่ะ คือกลุ่มชนชั้นนำเชียงใหม่ที่เป็นคนริเริ่มโครงการเนี่ยเขาก็ต้องหาทุนกันเอง แล้วก็ส่งเรื่องให้กองหัตถศิลป์กรมศิลปากรสร้างให้ ตั้งแต่ราวๆปี 2499 ค่ะ
ครับ งบประมาณตอนนั้นก็ 29,000 บาท บวกกับทองเหลืองอีก 500 กิโลกรัม
ใช่ค่ะ แต่ว่าการจ่ายเงินมันล่าช้ามากค่ะ มีจ่ายงวดแรกไป 15,000 บาท พอให้เริ่มงานได้ แต่แล้วงบก็หมด
แล้วงวด2ล่ะครับ
งวด 2 อีก 14,000 บาทกับทองเหลืองที่เหลือเนี่ย กองหัตถศิลป์ต้องทวงถามหลายรอบมากค่ะ แล้วก็แบบว่า หายไปเลยอ่ะเกือบ 4-5 ปีอ่ะ
โห นานเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะนานมากกว่าทางเชียงใหม่จะรวบรวมเงินกับทองเหลืองส่งไปให้ครบ ก็คือประมาณปี 2506 นั่นแหละค่ะ การสร้างถึงได้เสร็จจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าปัญหาคลาสสิกเลย เรื่องการเงิน การจัดการ ไม่ใช่เรื่องอมตะวาจาหรืออาถรรพ์อะไรเลย
ถูกต้องค่ะ คือความล่าช้ามันเกิดจากปัญหาเชิงระบบการบริหารจัดการจริง ๆ แต่ตำนานเรื่องอมตะวาจามันดูน่าสนใจกว่า ทรงพลังกว่า มันก็เลยกลบเรื่องจริงตรงนี้ไป
ครับ แล้วการสร้างอนุสาวรีย์ให้บุคคลสามัญชนอย่างครูบานี่ ตอนนั้นถือเป็นเรื่องปกติไหมครับ
ก็เป็นกระแสที่เริ่มเห็นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 คือจากเดิมที่ส่วนใหญ่จะสร้างแต่ของกษัตริย์ ก็เริ่มมีอนุสาวรีย์ของวีรบุรุษท้องถิ่น หรือคนธรรมดาที่มีบทบาทสำคัญมากขึ้น
เหมือนเป็นการกระจายความสำคัญไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้น
ค่ะ อาจจะมองเป็นการกระจายอำนาจเชิงสัญลักษณ์แบบนั้นก็ได้ แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการตีความ
ครับ น่าสนใจครับ
คือเขามองว่าชนชั้นนำเชียงใหม่บางส่วนที่อาจจะเคยมีความขัดแย้งกับครูบาในอดีตเนี่ย อาจจะรู้สึกผิดอยู่ลึกๆ การสร้างอนุสาวรีย์แล้วก็ผูกโยงกับตำนานที่มันคลี่คลายลงตัวพอดีกับเรื่องน้ำปิงไหลย้อน ถึงแม้ว่าวันที่จะไม่ตรงเป๊ะก็ตามเนี่ย
อืม
มันเหมือนเป็นการลบล้างความรู้สึกผิดนั้น แล้วก็การเป็นประกาศไกลๆว่าครูบาได้กลับคืนสู่เชียงใหม่แล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ
โห เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ ทำให้เรื่องนี้มีมิติมากขึ้นไปอีก แล้วเรื่องเล่านี้ก็ยังถูกใช้ต่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีพระสงฆ์รุ่นหลังๆ บางรูปนะคะ ที่ท่านอ้างว่าเกิดในปี 2507 ซึ่งเป็นปีที่ตำนานว่าอาถรรพ์คลี่คลายพอดี เพื่อจะเชื่อมโยงว่าท่านเป็นเหมือนแบบผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของครูบาศรีวิชัย
ครับ สรุปแล้วเรื่องราวของอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีทั้งเรื่องตัวบุคคลที่น่ายกย่อง ผลงานที่ยิ่งใหญ่ ตำนานที่ทรงพลังมาก
ค่ะ แล้วก็มีความจริงเบื้องหลังที่เป็นเรื่องปัญหาการบริหารจัดการงบประมาณที่ดูธรรมดากว่ามาก ๆ ซ่อนอยู่
ๆ ครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าบ่อยแค่ไหนที่เรื่องเล่าหรือตำนานที่มันน่าทึ่งมากๆเนี่ย มันบดบังความจริงที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดาอย่างเรื่องปัญหาเชิงระบบ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกบางอย่างของผู้คนในยุคนั้นไป
ใช่ค่ะ แล้วมันก็อาจจะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะ ที่รอให้เราไปค้นหาไปเปิดชั้นความหมายที่มันซ่อนอยู่แบบนี้อีก